โอ้ถนนสร้างใหม่ จอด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  มากเยอะมากเยอะมาก เนาะ ว่าบ้านนอกดาวก็หลายอยู่เด้ เดี๋ยวดีกว่า ว่านะ โอ้โอ้โอ้เวียนหัวหน่อยเด้อ
อีกห้าร้อยเมตรใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดไปถนนหมายเลขสอง
พูดแล้ว หูอยู่ดอกอันนี้ก็ได้
ใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดไปถนนหมายเลขสองแล้วตัดเข้าไปยังถนนหมายเลขสอง
บ่ได้ เขาปิดทางอยู่นี่บ่เห็นบ่แม่ ตามเขาไปนั่นล่ะ รถคันนี้มันติดสติกเกอร์
ต่อไปบนถนนหมายเลขสองอีกสามสิบเอ็ดกิโลเมตร
ติดสติกเกอร์เป็นตาย้านแต่วะ ทะเบียนลพบุรี แสว้ายมีมอเตอร์เวย์พร้อม โอ้ยได้ขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วพ่อใหญ่เอ้ย ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย
อีกสามร้อยเมตรใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาด
ทางซ้ายทางซ้ายมอเตอร์เวย์ทางซ้ายเขาให้ไปบ่ล่ะ ลองว่า ลองตัว เออบ่ลองคือกี่หู
ใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาด
บ่แล้ว บ่ลองคือกี่หู ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
ซองใดระบาดในซองนี้บ่ โอเค
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ทางลาดแล้วตัดเข้าสู่ถนน
นั่นละพาไปใส่เนาะบัดนี้เนาะ พาไปใส่เนาะบัดนี้เนาะ ปาด
อีกสี่ร้อยเมตรใช้ทางลาด
อ๋อไปตัวบัตรเนี่ยไปตัวไปไปไป ลองเบิ่งเด้อลองเบิ่งเด้อ
ใช้ทางลาดแล้วตัดเข้าไปยังถนนชัยภูมิสีคิ้ว
อ้าวสวยแล้วไปชัยภูมิสีคิ้วแล้ว ขึ้นตั้งแต่ระบาดนี้มอเตอร์เวย์เนี่ย อ่ะไปตามเขาแล้วล่ะ
ขับต่อไปบนถนนชัยภูมิสีคิ้วอีกหนึ่งกิโลเมตร
จ้ะ ไปตัวไปตามป้ายเด้อเพิ่นว่า
หกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ไกลไปได้ล่ะ โดนหลอกซะแล้วเนาะ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายไปไส เอาล่ะเด้อพี่น้องเด้อ
อีกหกร้อยเมตรกลับรถ
ก็กลับรถซะแล้วสิเดินกลับไหวสิ ไกลปานนี้แหม เฮ้ยไกลแล้วไกลแล้วเห็นป้ายสีฟ้าแล
กลับ้รถ
ว บอยก็ฮู้อยู่ล่ะกลับรถ กลับรถเจ้าของเนี่ยกลับรถไผ เอาว่า เอาเอา เอา อีกห้ากิโลเมตร ถึงมอเตอร์เวย์ ป๊าด มีขึ้นมอเตอร์เวย์เนี่ยก็มันก็คือลำบากแท้บาดเนี่ย อ่ะลองเบิ่งเนาะ ลองเบิ่งลองเบิ่ง โอ้ย แล้วนั้น โอ้ รถไฟตัดใหม่หรือไปหาพึ่ง เบิ่งตัว มันสิพาไปเบิ่งซั่น หม้องใดมอเตอร์เวย์ไหม โดนหลอกบ่น้อ มีหลอกเราให้หยังน้อ บ่หลอกดอกมั้ง เห็นว่าเราเป็นคนซื่อๆน่าฮักน่าฮักก็สิหลอกกันง่ายปานนั้นบ่ <coughs> อีกสามกิโลเมตร ถึงมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก เอ็ม หก สระบุรีกรุงเทพ โอ้โอ้ มีมอเตอร์เวย์แล้วทางขึ้นมอเตอร์เวย์ก็เฮ็ดดีๆแต่ก็บ่ได้ โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ แล่นวุ่นๆอยู่หั่น โอ้ยบ่หลอกดอกบ่หลอกดอก เอ้ยเห็นแล้วรถแล่นวุ่นๆอยู่ โอ้ขึ้นคือมันแต่พูดนี้ไปถึงปากซองแล้วเด้อบาดนี้ โอ้ กล้องก็สิสั่นๆเด้อเด้อ โอ้ย ทางนี้ไปขึ้นมอเตอร์เวย์นี่ก็เฮ็ดดีๆแหน่ ทางหลวงพิเศษบางปะอิน นครราชสีมาพู้นแล้ว อันนี้อ้าวไปบางปะอินเอาไปบางปะอินเลยไม่ได้แวะสระบุรีเนี่ย ไปพุ่นแล้วไม่ยูเทิร์นแล้ว ใช่อะ อืมใช่อ่ะอ่ามีลายเซ็นมานั่นบ่เอาใส่อ่ะบาทนี่ห่วยโดนหลอกซะเนาะหืมจังไดวะจังไดวะเอานี่ละวะเนี่ยจะเลยไปมันสิบ่เจอไปอีกอะนะอิหยังวะโอ้งงเด้เปลืองน้ำมันฟรีบ่เนาะร้อยสิบเจ็ดกิโลถึงสระบุรี
ขับต่อไปบนถนนชัยภูมิสีคิ้วอีกเจ็ดกิโลเมตร
พูดนะโอ้ไปบางปะอินลงบางปะอินพุ่นละวะซะบ่แวะดอกลาลีแวะหาดอกเด้อเอ้ยเด้อเอาละอีกครับเส้นทางใหม่นี่เด้อนี่เด้อแม่นบ่แม่นบ่สิบ่สิบ่นี่แม่นบ่วะแม่นบ่แม่นบ่เออข้อยคิดคือเจ้าหั่นล่ะเออโอ้ยหาตับ <laughs> เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งมาคือกันบ่โอ้ยไปนำไปนำซั่นเจ้าทะเบียนโคราชเด้นี่เจ้ายังหลงแหมเอ้าอิหยังวะโอ้ทางหน้าพุ่นละอ๋อมอเตอร์เวย์ชิดซ้ายทางหน้าโอ้เจ้าทะเบียนโคราชเจ้ายังหลงวะข้อยทะเบียนราชบุรีเด้นี่มอเตอร์เวย์มอเตอร์เวย์มอเตอร์เวย์อีกหนึ่งกิโลเมตรโอ้ยไปก่อนบ่รอเจ้าดอกอีกสองร้อยเมตรนี่บ่แม่นบ่อืมบ่แม่นก็แม่นเอาละวะอืมเจ้าอ่านเส้นทางใหม่เด้อเอาละวะสิพากูไปใส่บาตรคือบ่ไปเลยพุ่นไปทางพุ่นวะเอาเด้อที่นี่เด้อเอาวนมอเตอร์เวย์อยู่เนี่ยบ่ได้ถึงบ้านง่ายดอก อิหยังล่ะวะ เบิ่งดูสิไปถึงสระบุรีบ่ แน่ เอาเบิ่งเอา
ห้าร้อยเมตรวิ่งตรงต่อไป
แม่นเพิ่นว่าซั้นล่ะ อ้าว ด่านเก็บเงินซะด้วย
ตรงต่อไป
อ้าว เขา บ่ให้เก็บเงินบ่ล่ะบ่ได้เตรียมมาเด้เนี่ย
อีกหนึ่งเมตรใช้
ว่าบ่ได้เตรียมตังค์ดอกเด้อบาทนี้เด้อ
ใช้ทางลาด
คือสลับซับซ้อนคักแท้วะ
ห้าร้อยเมตรตัดเข้าสู่ถนน
งงละสิ งงละสิ น้องจีงงละสิ พาเข้าทางใหม่ลูก วนไปไสเนาะบัดนี้ กลับบนลงโค้งเป็นรถไต่ถังเด้อวะ
ต่อไปอีก สามสิบเจ็ด กิโลเมตร
วนแล้ว โอ้ย ถึงแล้ว ขึ้นได้แล้ว บาทนี่ เอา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  โอ้ โอ้ย อุ้ย ขึ้นได้เนาะ อ่า ขวงเอ้ย โอ้ย คักคักคัก ที่นี่ก็กินอีกยาวได้เด้อครับเด้อ ขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วก็ได้ ครั้งแรกครั้งแรก เอาละขึ้นทางด่วนได้แล้ว มอเตอร์เวย์ได้แล้ว แล้วเฮ็ดมีอะไรแปลกๆแล้วก็ กี่ถ่ายต่อเด้อบัดนี้เด้อ